เบาะเบาะเบาะปาดครับ หน่อขาวขาว อ๋อพี่น้องเอ้ยครับตอนนี้ อ๋อบางงานเพียงครับลงบักลึกเลยพี่น้อง ขาดแล้วครับ ชัวปาด อ่อนซ้อนแห้งครับพี่น้องนะ ปาดดอนนี่ครับงามแห้งครับหน่อบักใหญ่เลยครับสวัสดีครับพ่อดองบ่าวครับกราบสวัสดีเสาร์วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮากับมารายงานโตอีกเช่นเก่าเช่นเดิมครับพี่น้อง ครับ เมื่อนี้มาพร้อมกับอากาศครึมๆครับเมื่อวานครับโอ้ยครับพี่น้องฝนตกบักยางครับครับพี่น้อง ครับเที่ยวตกหน่อยตกใหญ่ตกหน่อยตกแห้งอยู่ครับบ่าวกว่าสิออกไปได้เมื่อวานครับก็เลยบ่ได้เข้าป่าหาหน่อไม้ครับเข้าป่าหาเห็ดเมื่อวาน ครับมื้อนี้ก็เลยมายามเบิ่งหน่อไม้ครับอีก หม่องที่บ่าวเคยมาครับบ่ได้มาหาเพิ่นแล้วสองมื้อสามมื้อ ครับเดี๋ยวตามไปชมน้ำบ่าวว่าบ่าวสิหมานบ่มีหน่อไม้ไล่หน่อใหญ่ๆสู่อีพ่ออีแม่เบิ่งบ่ครับไปไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องปาสิหมานบ่วันนี้ ปาดครับพี่น้อง นี่ก็มีครับ ครับนี่ครับพี่น้อง ดูสิ ลงลึกไหม ครับนองงามขนาดครับพี่น้องเป็นดินทราย ครับลงลึกเลย ปาดแล้วครับ น้องนี้ครับปาดครับไป หนอเพิ่น ครับหนออวบนะครับนะอวบงามเลย เบาะเบาะเบาะปาดครับ หน่อขาวขาว อ๋อพี่น้องเอ้ยครับตอนนี้ อ๋อบางงานเพียงครับลงบักลึกเลยพี่น้อง ขาดแล้วครับชัวปาด อ่อนซ้อนแห้งครับพี่น้องนะ ปาดดอนนี่ครับงามแห้งครับหน่อบักใหญ่เลย สองหน่อพี่น้อง ไม่ค่อยผิดหวังครับพี่น้องมา หน่อยนี่ ครับขาดแล้วหนึ่งหน่อ ครับสองหน่อครับมีแต่หน่องามครับพี่น้อง ปาดนี่ก็มีครับพี่น้อง นี่ก็มี ว้าวอวบเลย ดูสิอ่อนเท่านี้ครับทำไปชุบหา ขาดนะครับ นอนนี่ ขาก็เลยครับ งามเพียงนอนก็ดี ปาด พี่ดอกเอ้ยครับลาคุณอ่อนๆสวยๆเลย ครับเป็นนั่งดินมันครับพี่น้อง <laughs> กระโปงจะติดนอนหน่อยนอนใหญ่ไปเลย มันโพทำครับ เบาขวดหา วัดเลือกเคียงครับพี่น้องคือว่าไข่อยู่ บักเลิกหนึ่งครับ ครับอ่ะสุดแล้วครับพี่น้อง ยุบขาดแล้วขาดแล้วครับกดแล้ว ดอกเอ้ยครับ <laughs> ครับไฟหน่อยๆครับ เบิ่งเบิ่ง ปาดครับถือว่าระวังห้ามอยู่ครับพี่น้อง ครับซับแกะเลยครับพี่น้อง ถือปลายเป็นฟ้าครับ ดอกเอ้ยครับ ครับ ทำนี่ครับแจะแจะแล้วหยาบมึงน้ำครับพี่น้อง อยากซับครับนี่ ดูสิ ครับมา ครับคุณละน้องงามเลยพี่น้องคำเบาทับปลายเป็นโอ้ยครับที่ใดครับแต่ว่าน้องงามเอง ครับเห็นแต่ปลายกี่ดีครับพี่น้องโอ้ยบ่าวว่าสวงครับกันเสียมบ่ต่ำกับบ่เห็นซ้ำคุณละ ครับถือว่าหลายๆนอครับพี่น้องก่อน ฟ้าครับเลิกนึง นองามเฮียครับ ครับนะป้าดพี่น้องเอ้ยครับ ดูสิ ครับน้องป้าดครับน้องงามเลยครับพี่น้องคุณ อ้าว เอ็ดปวกเองพี่น้องครับ ครับสงสัยเป็นเห็ดปวกขี้ไก่ครับพี่น้อง เอาไปนำครับ เพื่อมีหมูคนอีก ครับเห็ดปวกใหญ่ที่บ่แม่นดอก เอาไปด้วย ครับพี่น้องเห็นแต่ปลายพวกแกแดะครับอยู่เลิกแห้งครับหน่อเลยหูครับละ สำคัญมันสีน้อยสีใหญ่ไปนี้ ครับมาเอาคุดบอกเลิก มาเอาสวกเลิกแข้งครับจังพ่อนอน เหงาผมไปทางไหน นอนนั่งดินคักๆครับ บ่สวกเบิ่งกับบ่จัก ครับเหงามันว่านี่พี่น้อง ครับ ขาดครับขาดแล้วเดี๋ยว ปัดเลย โอ้โหครับมึงเนี่ยดูดูมึงน้ำมาครับว่านอนใหญ่ครับล่ะ อ่าถือว่างามเฮียงครับนอนนี่ ครับบ่สวกหากับบ่ขอครับอยู่เลิกๆเป็นม้วนโพกับมี ผ่านแล้วครับ อ๋อพี่น้องเอ้ยครับนอนนี่ งามเฮียงครับ หนอบักใหญ่อุบวบเลยครับป๊าดงามๆเลยครับดูสิครับ ดอกป๊าดครับหนอมัน อวบๆเลย ครับอ่าเรียบร้อยครับพี่น้อง ครับฉับเดียวเลยครับ สับลัดเงา นี่ครับตอนหนึ่ง ครับขาดแล้ว พี่น้องโอ้ยครับ หนอสวยๆเช่นกันครับนอนนี่ก็ดี ครับพี่น้องหนึ่ง ส่วนอยู่ใต้ งาไม้ครับพี่น้อง ขาดแล้วครับกดเลย ครับอวบไหม ครับ นอนงามๆเลยครับ ดูสิครับเนี่ย มาหนึ่งพี่น้อง ครับหยุดแคมต่อครับพอได้ครับพี่น้องพอได้ ครับขาดแล้ว ครับงามอยู่ ดูสิหน่อสวยไหม ครับนี่ครับคือเจ๊ะ โอ้ครับ นี่มีหน่อหนึ่งครับแต่ว่ายังหน่อยบอเอาหน่อเดียวพอครับ ครับพี่น้องลงเลยครับแต่ว่าเพิ่นแอบมาพี่ นอนนี่ก็มาฟ้องทางปืน ครับที่ว่านอนใหญ่อีหลังนอน ขาดครับ อ่า ครับพี่น้อง ปาดครับพี่ว่านอนงามครับนะ งามๆเลย ต้องพันไว้น้ำ เดี๋ยวมือหนาที่มายาม ครับนี่นอนหนึ่งครับก่อเดียวกันครับพี่น้องฝ่ายเพิ่นม้วนผลก็คือนอนหน่อยนอนใหญ่ไปเลย ผสมน้ำพร้าวดูครับ ว่ามันนอนใหญ่ ครับเงาอยู่พี่ครับพี่น้องมาทับเลย ครับขาดแล้ว อ๋อพี่น้องรู้ครับดูดูดู อ่าครับ เบิ่งที่ ครับ ป่า อ๋อครับพี่น้องนอบักใหญ่เลยครับ พี่น้องครับ อยู่ในในครับหน่อยครับ อ๋อครับหน่อยใหญ่แฮง ขาดครับ พี่น้อง ครับละหน่อเพิ่น ครับงานเอง ครับนี่นอน ถือว่าหน่อใหญ่ครับนอน อย่ามึง ครับนี่พอดีครับพี่น้อง ขาดครับ ปาดครับละนอนนี่ นอนนี่ก็งามครับดูสิครับสวยบ่นอนนี่พี่น้อง ครับเดี๋ยวนี่ครับเงาคนอยู่พี่ตึกตึกแล้ว ครับเลยครับขาดแล้วพี่น้อง ครับ อืมครับละ งามงามเลย ครับพี่น้องบ่าวก็สีเลยคอยอวยหาโค้งไปหารถครับ รถอยู่พุ่น ไป ขาดแล้วอุ้ยอุ้ยใหญ่ไหมครับพี่น้องโอ้ยครับตัวนี้ก็ หมอธรรมดาครับพี่น้องงามๆเลย ถือว่างามเองครับ บาทเห็ดไข่เขียวครับพี่น้อง เห็ดไข่เขียวดอกนี้ ครับล่ะ ครับนี่ก็มีครับเราใหม่ ครับ ถือว่าเตางามอยู่ครับพี่น้อง แกะแกะ ครับขาดแล้วครับ ดูสิครับคุณนะ ถือว่างามอยู่ครับพี่น้องนะ เงาสีงามบ่ ดินทราย ครับ นี่ครับอยู่นี่ครับ เงาคุณ ขาดแล้ว รับรัดเงาเลยครับพี่น้อง ครับถือว่างามอยู่ ครับนี่ นี่ครับ ตึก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  ครับขาดแล้วครับ เงาไหมครับขาดแล้วดูสิครับ มันเม็ดซับรัดเงาคนละไข่ครับพี่น้อง ครับผมมีแต่หากใหม่ดูนะ ครับถือว่างามอยู่ครับพี่น้อง โอ้ยครับพี่น้อง ครับ เฮ็ดไข่ก็ได้น้อยหนึ่ง <laughs> ได้ใส่หมวกว่าครับบ่ได้เฮ็ดกระทุ่งครับพุ่นละ บ่าวก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่พี่พี่น้อง ครับ ครับบ่าวก็สิกลับแล้วครับ ครับบ่าวโตขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีพอยแม่เอื่อยอายซ่ายิ่งสุขูทุกคนครับที่เขามาเบิ่งมาแย่งครับมาลำมาแล่บ่าวโตครับฝากไว้นะครับฟังหน่อยๆครับพี่น้องบ่าวโตอีสานบ้านเฮาฝากให้อีพอยแม่ของเฮากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์ขอบคุณทุกการรับชมครับขอให้พี่น้องบ่าวครับอยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆทุกคู่ทุกคนครับขอบคุณหลายๆครับพอกันคลิปหน้าครับผม